ใจที่หนึ่งปักหมุดเอาไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าใครที่อยากได้เลขนะคะ ใครที่ถามว่าหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปกราบปู่อือลือมาหนึ่งไปเอ่อ ไปว่าไปวัดจุฬามณีมาหนึ่งได้เลขอะไรมาหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งได้เลขมาแล้วแล้วหนึ่งจะเอาเลขนั้นมาให้ทุกคนที่หน้าเพจที่หนึ่งปักหมุดคือเพจเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจด้วย เพจนี้เลยค่ะเพจแม่น้ำหนึ่งสำนักเต็งหนึ่งที่หนึ่งปักหมุดอยู่ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจด้วยเดี๋ยวหนึ่งจะโพสต์ให้เลย เดี๋ยวหนึ่งจะโพสต์ให้เลยค่ะว่าเลขที่ไปวัดจุฬามณีได้เลขอะไรมาไปกราบปู่อือลือได้เลขอะไรมาเพราะว่าหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งยังไม่เคยปล่อยที่ไหนยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนเลยนะคะยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนเลย รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งให้ตัวนี้นะปล่อยไปแล้วนะคะหลายคนไปเจอของปลอมเข้ามาดูของจริงก่อนจ้ะ หลายคนไปเจอเพจปลอมเข้าไปเจอของปลอมนะคะเข้ามาดูของจริงก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าหนึ่งทำไมให้เยอะจังหลายหางจัง หนึ่งไม่ได้เป็นคนให้เลขหลายหาง